อี พี เก้าร้อยห้าสิบเก้า ศาลพิพากษาว่า เดิม โจทก์ฟ้องว่าจำเลยเบิกความเท็จต่อศาลแล้วขอถอนฟ้องไป ภายหลังมาฟ้องจำเลยใหม่หาว่าแจ้งความเท็จต่อกรมการอำเภอดังนี้ เมื่อเป็นปัญหาคนละประเด็นและเป็นการกระทำต่างกรรมต่างวาระกัน ก็ไม่ต้องด้วยข้อห้าม ตามมาตรา สามสิบหก แห่งประมวล พิจารณาอาญา คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งหกหกเก้า ทับสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า อัยการระยองโจทก์ นายดอเด็ก จำเลย เดิมอัยการเป็นโจทก์ฟ้องจำเลยว่าให้การเท็จในศาล อ้างมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบหก แต่แล้ว ได้ขอถอนฟ้องไป ภายหลังมายื่นฟ้องจำเลยเป็นคดีนี้อีกหาว่า แจ้งความเท็จต่อกรมการอำเภอ ขอให้ลงโทษตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบแปด จำเลยจึงตัดฟ้องว่า โจทก์ฟ้องจำเลยครั้งหนึ่งแล้วถอนฟ้องไปจะมาฟ้องจำเลยอีกมิได้ ศาลฎีกาตัดสินยืนตามศาลอุทธรณ์ว่า คดีที่โจทก์ฟ้องใหม่นี้แม้จะเป็นคู่ความ อันเดียวกันก็เป็นปัญหาคนละประเด็นเป็นการกระทำต่างกรรมต่างวาระกัน จึง ไม่ต้องด้วยข้อห้ามตามมาตรา สามสิบหก ประมวลวิธีพิจารณาอาญา จึงให้ศาลชั้นต้นดำเนินการต่อไปตามกระบวนความ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สามสิบหก คดีอาญาซึ่งได้ถอนฟ้องไปจากศาลแล้ว จะนำมาฟ้องอีกหาได้ไม่เว้นแต่ จะเข้าอยู่ในข้อยกเว้นต่อไปนี้ มาตรา สามสิบหก อนุหนึ่ง ถ้าพนักงานอัยการได้ยื่นฟ้องคดีอาญาซึ่ง ไม่ใช่ความผิดต่อส่วนตัวไว้แล้วได้ถอนฟ้องคดีนั้นไป การถอนนี้ ไม่ตัดสิทธิผู้เสียหายที่จะยื่นฟ้องคดีนั้นใหม่ มาตรา สามสิบหก วรรคสอง ถ้าพนักงานอัยการถอนคดีซึ่งเป็นความผิดต่อส่วนตัวไปโดยไม่ได้รับความยินยอมเป็นหนังสือจากผู้เสียหาย การถอนนั้นไม่ตัดสิทธิผู้เสียหาย ที่จะยื่นฟ้องคดีนั้นใหม่ มาตรา สามสิบหก อนุสาม ถ้าผู้เสียหายได้ยื่นฟ้องคดีอาญาไว้แล้วได้ถอนฟ้องคดีนั้นเสีย การถอนนี้ ไม่ตัดสิทธิพนักงานอัยการที่จะยื่นฟ้องคดีนั้นใหม่ เว้นแต่คดีซึ่งเป็นความผิดต่อส่วนตัว